ชีพไหมคะ ใช้เวลาถ่ายทำรวดเร็วไหมคะ ในแบบนางแบบของเรา
เล่นเล่นเยอะครับ เล่นเยอะถ่ายน้อย
เรียกว่าเป็นความสนุกที่เกิดขึ้น
ใช่ครับก็เลยบอกว่าเหมือนมาถ่ายกับเพื่อนมากกว่าเพราะว่าทุกคนก็สนุกกันหมดแล้วก็ไม่มีใครรีบมารีบไปไม่มีใครสนใจเลยเลยก็คือถ่าย
เบสคำสิงห์ปะทะสองตัวแม่ มัมพลอยเฌอมาลย์และเมพิชญ์นาฏล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้สาวเบสโด่งดังมากๆ และกระแสรัวๆเลยทีเดียว จึงได้เป็นนางเอกถึง2เรื่อง และตอนนี้เองยังได้มาปะทะกับ2ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง อย่างมัมพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์แฟนสาวคนสวยของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่มโต้ง 2P และสาวเมพิชญ์นาฏซึ่งเป็นแฟนสาวของเจ้าของ B Auto House นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเบสคำสิงห์ถูกประกบคู่ด้านขวาเป็นมัมพลอยเฌอมาลย์และด้านซ้ายเป็นสาวเมพิชญ์นาฏพร้อมกันนี้ยังเมาส์มอยสุดน่ารักเรียกได้ว่ามันแบบสุดๆ ส่วนความสวยความแซ่บของทั้ง3คนก็ดูสูสีกันเลยทีเดียว รุ่นน้องปะทะรุ่นพี่แบบนี้มั่นใจค่ะว่าสาวเบสจะต้องเติบโตมาเป็นตัวมัมแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอชื่นชมเลยนะคะ แล้วก็ดูเมาส์มอยสนิทสนมแบบนี้ มั่นใจว่าครั้งหน้าจะต้องไป hang out ด้วยกันอย่างแน่นอน สาวเบสของเราเนี่ยโด่งดังและปังมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีใครฉุดกระแสความปังของสาวเบสได้แล้วล่ะค่ะ แถมตอนนี้ก็ยังมีคนมาจับตามองความสัมพันธ์กับหนุ่มแพทริกปวริศอีก ยังไงยังไงตอนนี้ก็ต้องได้คบกันแล้วล่ะค่ะ มีใครให้ปังกว่าสาวเบสอีกไหมคะ Lucky in Game และ Lucky in Love แบบสุดๆ แบบนี้ขอให้สาวเบสปังๆตลอดทั้งปีและทุกๆปีไปเลยค่ะ เพราะแฟนคลับก็พร้อมสนับสนุนสาวเบสเสมอ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ มัมพลอยเฌอมาลย์ เมพิชญ์นาฏและแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ